คนที่เขาลำบากมาเขาแบบเดือดร้อนมาเนี่ยเขามาหาให้คุณช่วยคิดตังค์เขาไหม
ช่วยฟรีช่วยเหลือด้วยใจ
ครับแล้วคุณคิดเงินไหมคดีแต่ละคดี
อ้าวผมก็ต้องคิดครับผมเป็นทนายนะผมทำธุรกิจถือว่าธุรกิจหนึ่ง
แค่คดีฟ้องร้องหมิ่นประมาทนี่คุณคิดคดีเท่าไหร่ครับ
600ครับผม
600เองเหรอ
คุณไม่น่ารวยกินไวน์ได้เลย 600คดีหมิ่นประมาทเนี่ยคุณไปช่วยเขาชนะเขาให้คุณเท่าไหร่
ขอแค่ค่าวาย
ชนะแล้วแต่เขาจะให้ไง
งั้นแล้วแต่น้ำใจเขาเลย
แล้วแต่น้ำใจเขาเราช่วยเหลือด้วยใจ
ถามตรงๆเลยนะคุณกับคุณเดโชเนี่ย หิวแสงใช่ไหมอ่ะจริงๆเลยหิวแสงกันหรือเปล่าต่างคนต่างแย่งกันทำเพื่ออยากจะมีชื่อเสียงในโลกโซเชียลจริงหรือเปล่า
ผมไม่หิวแสง
เราทำความถูกต้องอย่าไปกลัวอะไรครับกับไอ้คนที่ชอบไปเสือกเรื่องชาวบ้าน
จริงไม่จริงคุณตอบท่านผู้ชมด้วยกำลังรอฟังอยู่ว่า
ครับเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
คุณเคยยังไม่ได้ถามเลยครับ
ยัง ถามจริงนี่เวลาว่าความนี่เมาอย่างนี้ไหม
ไอ้เวลาทำงานผมก็ไม่เมาผมเมาเฉพาะเวลาที่ผมว่าง
คุณติดมากไปแล้วนะติดนะเนี่ย
ผม ไม่ได้ติด
อะ
แต่แค่ผมเลิกไม่ได้
คุณติดไหมคุณติดไหม คุณติดอยู่ไหม
ผมไม่ติดติดได้ไง
นี่อะไรนี่คุณไม่ใช่วายแล้วนะครับ
ก็ธรรมดาไม่ได้กินอะไรดูได้ไงติดติดอะไร
ติดคุกกันถ้าระวังตัวให้ดีฮะ
คนอย่างมันมีสารเสพติดครับไม่กัญชาก็กระท่อมแต่วันนั้นเมาไปไงเมากัญชาจะไปกินกระท่อมต่อไปคว้าใบหูกวางก็ผื่นขึ้นทั้งตัว
เอางี้ไม่เป็นไร รู้มากทำไมคุณรู้ครับ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า